ก็มาเริ่มในข้อที่ 7.3 กันนะคะ เขาบอกว่า A ลบ B ลบอยู่กับ C ลบ D เท่ากับ A บวก D ลบกับ B บวก C ทีนี้เราให้ A B C D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม เนื่องจาก เราต้องทำการพิสูจน์ตัวนี้ให้ได้ตัวนี้ออกมา ก็มาเริ่มกันเลย มันจะได้ A ลบ B ลบกับ C ลบ D เท่ากับ ทีนี้ก่อนจะเริ่มเราจะไปให้ไปดูการแจกแจงการลบกันก่อน นี่ได้พิสูจน์มาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแจกแจงการลบต้องพิสูจน์ว่าลบ a บวก b เราจะได้เท่ากับลบ a แล้วก็แจกแจงลบเข้าไป แจกแจงลบเข้าไป เราจะได้เป็นลบ a ลบ b เมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วว่า a กับ b ลบกับบวก พอคูณเข้าไปด้านในมันจะเป็นยังไง ลบเจอบวกเป็นยังไง เราได้อธิบายไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้ เนื่องจากลบของ a บวก b เท่ากับ มันคือลบ1คูณอยู่กับ a บวก b แล้วทีเนี้ยเราจะได้เท่ากับแจกแจงลบ1เนี่ยเข้าไป มันจะได้พจน์นี้ออกมา พอได้พจน์นี้ออกมา มันก็คือเท่ากับลบ a ลบ b เพราะเราได้พิสูจน์ไปแล้วในรอบที่แล้วว่าตัวนี้กับตัวเนี้ยมันเท่ากัน และตัวนี้กับตัวเนี้ยมันเท่ากัน ดังนั้นลบของ a บวก b จึงเท่ากับลบ a ลบ b นั่นเอง โอเค เราจะได้ตรงนี้ว่า a ลบ b ลบอยู่กับ c บวกกับ d เราสามารถแจกแจงลบเข้าไปได้เลย มันจะได้เท่ากับ a ตัวนี้เราเคยพิสูจน์ไปแล้วว่ามันจะได้เป็นบวกของลบ b บวกของ ลบ1คูณอยู่กับ b ก็คือตัวผกผันของ b นั่นเอง บวกอยู่กับลบ c มันก็คือลบ1คูณอยู่กับ c บวก d ก็คือตัวผกผันของ c นั่นเอง ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนหมู่การบวกกัน เราต้องการอะไร เราต้องการ A บวก D มาไว้ด้านหน้า ก็ตัวนี้กับตัวนี้ไง เราก็เลยต้องเปลี่ยนหมู่การบวกกัน แสดงว่ามันจะได้เป็น A บวก D บวกอยู่กับลบ1คูณอยู่กับ B บวกอยู่กับลบ1คูณอยู่กับ C นี่เราจะเปลี่ยนหมู่ พอเราเปลี่ยนหมู่การบวกเสร็จแล้ว พจน์เนี้ยมันเกิดจากการแจกแจงมันเกิดจากการแจกแจง มันจะได้เป็น A บวก D บวกอยู่กับลบ1คูณอยู่กับ B บวก C ซึ่งตัวนี้มันก็คือตัวผกผันการบวกของ B บวก C เราได้พิสูจน์ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันเลย เราจะเห็นว่ามันจะได้เป็น A บวก D บวกอยู่กับลบของ B บวก C เราเจอแบบเดิมเลย ลบกับบวกเจอกันได้ลบ เราได้พิสูจน์ไปแล้วเหมือนกันในคลิปก่อนหน้านี้ แสดงว่า A บวก D ลบอยู่กับ B บวก C ตรงยังเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถสรุปได้เลย ดังนั้น A ลบ B ลบอยู่กับ C ลบ D จะได้เท่ากับ A บวก D ลบอยู่กับ B บวก C โอเค